เราก็จะถางไปทีละนิดทีละนิด นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแผ้วไร่กันนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะปลูกข้าวได้เราก็ต้องแผ้วไร่ก่อนนะครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำกินนะครับ ไม่ใช่เราไปบุกรุกป่านะครับ กว่าจะปลูกข้าวได้เราก็ต้องแผ้ว ก็คือเราก็จะตัดไม้ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไม้พวกนี้เราก็จะสามารถทำเป็นฟืนได้ด้วยนะครับ เราก็เก็บไว้ทำเป็นฟืนได้ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ 25 ธันวานะครับ เราก็จะมาตัดไม้เพื่อที่จะทำให้พื้นที่มันเรียบก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ปล่อยให้กิ่งไม้ต้นไม้อะไรแห้งนะครับ พอกิ่งไม้ต้นไม้แห้งแล้ว เราก็จะเผา เผาเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะปลูกข้าวกันนะครับ นี่นะครับ กว่าจะได้ทำไร่ กว่าจะได้ปลูกข้าว เราต้องมาตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ตัดเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้แห้ง พอแห้งเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเผา ก็จะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ เมื่อก่อนนี้เราจะปล่อยให้ต้นไม้ใหญ่กว่านี้ เนื่องจากว่า เมื่อก่อนนี้เราสามารถทำเป็นไร่เลื่อนลอยได้นะครับ หรือว่าไร่หมุนเวียนได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขา เจ้าหน้าที่ของรัฐเขาก็มีกฎเกณฑ์บังคับนะครับ ก็คือ ไม่ให้บุกรุกป่าเพิ่ม ก็คือให้มีที่ดินเป็นของตัวเอง แล้วก็มีที่ดินเป็นที่ทำกินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำกิน ก็คือต้นไม้ยังไม่ทันใหญ่ เราก็จะได้แผ้วละ เมื่อก่อนนี้เป็น 4-5 ปี เราเป็น 6-7 ปีอะ เราก็จะกลับมาที่เดิม ปัจจุบันแค่ 2 ปีก็กลับมาที่เดิมแล้วนะครับ เราก็จะถางไปทีละนิดทีละนิด กิ่งไม้พวกนี้เราก็จะมาทำเป็นฟืนได้นะครับ เดี๋ยวกิ่งไม้เราก็จะกองๆ กันไว้ แล้วก็รอให้แห้ง กว่าจะเผ้วหมดก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ต้องใช้เวลาหลายวันนะครับ ตอนนี้ภูมิปัญญาชาวบ้าน วิถีชาวบ้าน เริ่มหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าการทำไร่เลื่อนลอย หรือว่าไร่หมุนเวียนนี่เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ ส่วนมากเขาก็จะทำไร่เชิงเดี่ยว ก็คือปลูกข้าวโพด ปลูกอะไรที่เป็นแบบ หลักๆ ก็จะเป็นข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นไร่เชิงเดี่ยว แล้วก็ตรงนี้นี่ อีกหน่อยก็น่าจะเป็นไร่เชิงเดี่ยวเหมือนกันนะครับ อันนี้วิวโดยรอบๆ นะครับ ก็คือที่ของพ่อนี่ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ทุกทิศของพ่อนี่จะติดที่ของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทำกินนะครับ ไม่ใช่เป็นการทำลายป่า หลักนี้ก็จะเป็นการแบ่งเขตนะครับ ข้างบนมีนกอินทรีอยู่สองตัว เพื่อนๆ เห็นไหมครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า EP หน้าเราจะทำยังไงต่อนะครับ